ตอน รับเข้าสู่จวน คุณหนูรีบหน่อยเถิดเจ้าค่ะ ถ้าเราไปไม่ทันฤกษ์รับตัว เดี๋ยวจะแย่เอานะเจ้าคะ หลิงเร่งเร้าเจ้านายตนด้วยท่าทีร้อนรน หากแต่คุณหนูก็ยังคงไม่เร่งร้อน เที่ยวเดินดูสินค้าในตลาด ทั้งยังแข้งขาไม่แข็งแรงดี หลิงเจ้าหยุดเร่งข้าเสียที นี่เป็นโอกาสดีของข้า และอาจเป็นโอกาสสุดท้ายของข้าก็ได้ ที่จะได้ชื่นชมความงามของเมืองนี้ เซี่ยนฮวากล่าวด้วยอารมณ์ขุ่นมัวในเวลาอย่างนี้ นางจะทำอะไรได้ เส้นปราณยุทธ์ขาดสะบั้น แม้ได้หมอดีรักษาก็ไม่สามารถเรียกคืนความคล่องแคล่วได้ นางใช้เวลาอยู่หลายคืนกว่าจะยอมรับตัวเองได้ว่าต้องกลายเป็นสตรีขาพิการ เดินขาเสียโขยกเขยกหมดความสง่าราศีของสตรี เรื่องที่จะได้เข้าจวนเบิกฟ้านอกจากนางจะไม่พอใจแล้ว คนเป็นเจ้าของจวนก็คงจะรู้สึกแบบเดียวกัน ไม่เช่นนั้นคงไม่ผลัดวันจนเป็นเดือนเช่นนี้หรอก คนอย่างหูฮ่าวซวนคงอยากได้ของเล่นที่สมประกอบมากกว่าของมีชำรุดเช่นนาง แต่แล้วอย่างไรอ๋องโรคจิตนั่นถึงยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อนางจากพ่อบุญธรรม หากแม้ปีศาจนั่นแสดงท่าทีรังเกียจนางแม้เพียงสักนิด นางก็พร้อมที่จะขอโทษเนรเทศตนเองทันที อุ้ย จู่ๆขาเรียวงามที่บัดนี้เดินไม่ถนัดนักก็เกิดปวดหนึบขึ้นมา เซี่ยนฮวาซวนเซกายเอียงเหมือนว่าจะล้ม ยังดีที่นางคว้าจับใครสักคนไว้ได้ทัน เมื่อคนผู้นั้นประคองนางให้ได้ยืนทรงตัวดีๆ มือบางขาวดั่งหยกก็เปลี่ยนไปยึดเกาะคนรับใช้แทน ขอโทษด้วย ขอบคุณที่ท่านมีน้ำใจต่อข้า เซี่ยนฮวาค้อมกายอย่างสุภาพ หากแต่ดวงตากวางไม่สบมองใบหน้าบุรุษที่ช่วยนางไว้ก่อน ขอตัวเดินกลับเกี้ยวขบวน เพราะดูท่าขาของนางจะยืนนานกว่านี้ไม่ไหวแล้ว เจ้าคงเป็นเหมยหลิง ไม่สิ เซี่ยนฮวา ข้านึกว่าขบวนของเจ้าถูกดักปล้น แต่ดูท่าจะข้าจะคิดผิด ข้าจะกลับจวนพร้อมเจ้านี่แหละ เจ้าจะได้ไม่เที่ยวเถลไถลเสียเวลาที่ไหนอีก บุรุษเมื่อครู่กล่าวชัดถ้อยชัดคำ พร้อมค้อมตัวลงช้อนร่างอ้อนแอ้นขึ้นโดยง่าย ท่าน ท่านเป็นใครกัน วางข้าลงเดี๋ยวนี้ หูฮ่าวซวน บุรุษผู้มีอายุห่างจากเซี่ยนฮวาหนึ่งรอบหลุบตาลงมองด้วยดวงหน้าอ่อนใสได้ถนัดตา เมื่อเด็กสาวในอ้อมแขนเงยขึ้นมาโวยวายใส่ แต่ดูเหมือนนางจะตกใจมากที่รู้ชื่อเขา ไม่คิดว่าข้าจะมาอย่างนั้นละสิ หรือเจ้าวางแผนจะหนีข้าอยู่ อ๋องฮ่าวซวนนึกขันกับใบหน้างดงามที่บัดนี้ฉงนเสียดูตลก สารรูปข้าเช่นนี้ไม่กระเสือกกระสนหนีคนเช่นท่านเป็นอันขาด ใช่ บุรุษบัดซบที่ชมชอบการปล่อยทาสและออกล่าหญิงสาวในป่าอย่างหูฮ่าวซวน หากคิดหนีก็ยิ่งเข้าทางคนคนนี้น่ะสิ <laughs> เจ้าไม่หนีข้าก็สนุกกับเจ้าได้ ท่านอ๋องยักไหล่พร้อมกับเดินโดยมีหลิงนำทางไปยังขบวนที่รออยู่ทางด้านทิศตะวันตก ท่าน ท่านมัน เซี่ยนฮวาเกือบจะหลุดปากก่นด่า แต่เมื่อฉุกคิดได้ว่าเวลานี้นางอ่อนแอยิ่งกว่าคนธรรมดา จึงสงบคำกลืนความจุกอกลงท้องไป ในเกี้ยวขบวนสกุลชุนมีชายหญิงคู่หนึ่งจ้องหน้ากันราวกับกำลังสื่อสารผ่านความคิด ขณะที่มือของฝ่ายชายนั้นหยิบจับขนมที่เซี่ยนฮวาซื้อมาจากการเดินเที่ยวเล่นกินอย่างไม่หยุดปากราวกับหิวโหย ดวงตาคมกล้าดุดันจ้องมองเด็กสาว ปากก็เคี้ยวขนมรสรสอร่อย ยิ่งเขากินไปมากเท่าใด ใบหน้างามนั้นก็ยิ่งหงิกงอ แต่สำหรับเขาแล้วมันดูน่ารักน่าแกล้งเข้าไปอีก ท่านหยุดกินของของข้าเสียที ในจวนอ๋องอดอยากข้าวปลาอาหารหรืออย่างไร ถึงต้องกินของของข้าไปมากถึงเพียงนี้ จวนข้าอุดมด้วยข้าวปลาอาหาร แต่ขนมหวานยังขาดแคลนอยู่มากนัก ไม่พูดเปล่า ฮ่าวซวนยังหยิบขนมเพิ่มเป็นสองชิ้นในคำเดียว เช่นนั้น หากท่านไม่รังแกข้า ข้าจะทำขนมหวานให้ท่านทุกๆมื้อ ท่านคิดเห็นอย่างไร เซี่ยนฮวากอดอกสมัยเป็นน้ำอบนางทำขนม ขาย เมนูไม่หลากหลายแต่รับรองความอร่อย ยินว่าคุณหนูสกุลชุนเก่งกาจวรยุทธ์ถึงขนาดท้าประลองกับบิดา เรื่องงานครัวเกรงว่าเจ้าจะวางแผนกลั่นแกล้งข้าเสียมากกว่า ฮ่าวซวนกวาดตาสำรวจเรือนร่างตรงหน้าอย่างจาบจ้วง เปิดเผย จนเซี่ยนฮวาต้องยกมือขึ้นปิด เสียงเลื่องลือเสียงเล่าอ้าง ก็แค่ขี้ปากคน ข้าหมั่นฝึกงานครัวพอๆกับการหมั่นฝึกวรยุทธ์ แต่ข้าก็ไม่เห็นประโยชน์ที่จะกลั่นแกล้งคนที่จะให้ที่หลับที่กินอีกด้วย โอ้ เจ้าช่างซับซ้อนดีแท้ เจ้านึกตอบแทนบุญคุณข้า แต่กลับอยากล้างแค้นคนที่ชุบเลี้ยงตนมาอย่างนั้นหรือ น้ำเสียงของฮ่าวซวนติดตลกเยาะหยัน เขาอยากจะเห็นท่าทีและธาตุแท้ของเด็กสาวตรงหน้านัก ท่านไม่ได้ฆ่าแม่ของข้า และไม่ได้สั่งสอนข้าด้วยคำกล่าวที่ว่า ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตที่ชุบเลี้ยงข้ามาก็เพื่อประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้น ยินว่าท่านยอมจ่ายทองและอำพันถึงพันชั่ง ทั้งที่บิดาบุญทันข้าเป็นผู้ยัดเยียดข้าไม่ให้ไม่ใช่หรือ เซี่ยนฮวาจ้องกลับแววตาดุดันของอีกฝ่าย แม้ดวงตาคมกล้าของฮ่าวซวนนั้นจะมีอำนาจให้ใครต่อใครสยบแทบเท้ามานักต่อนัก แต่เวลานี้ดวงตาวาววับนั้นไม่ได้ส่งผลใดๆต่อจิตใจของเซี่ยนฮวาเลยแม้แต่น้อย เด็กน้อย ดูเหมือนการลงทุนของข้าจะไม่เสียเปล่า อย่าทำให้ข้าหมดสนุกเร็วนักก็แล้วกัน เรื่องงานครัวข้าอนุญาตเจ้าจะของหวานหรือของคาว เอาที่เจ้าจะทำ แต่ต้องทำให้ข้าคนเดียวเท่านั้น สำคัญยิ่งกว่าคืออยู่ในจวนข้าต้องทำตามกฎของข้าห้ามฝ่าฝืนโดยเด็ดขาด มือใหญ่หนาเอื้อมเชยคางเล็กจิ้มลิ้มของเด็กสาวที่อยู่ตรงข้าม กลิ่นสุคนธ์หอมจรุงยิ่งขึ้นยามได้ใกล้ชิดและคล้ายว่ากลิ่นนั้นจะติดแน่นอยู่ในจิตใต้สำนึกและเสื้อผ้าของเขา เห็นแก่สมบัติหนักถึงพันชั่ง ข้าจะไม่ดื้อดึงฝ่าฝืนกฎของกฎของท่านก็แล้วกัน เซี่ยนฮวาใจเต้นตุ้มๆต่อมๆยามเมื่อถูกคนตรงหน้าสัมผัส เพราะนางรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยที่แผ่ออกมาจากคนคนนี้ ไม่ว่าจะยามใดอ๋องฮ่าวซวนก็ยังดูเป็นอันตรายต่อผู้พบเห็น เช่นนี้เองหรือ สมญาที่ได้ชื่อว่าเป็นยิ่งกว่าปีศาจ ก็ไม่ใช่แค่คำเล่าลือเกินจริง ดูเหมือนวรยุทธ์จะสูงกว่าชุนหยางกว่างมากนัก เพราะเมืองหลวงกับตันหยงนั้นอยู่ห่างกันต้องใช้เวลาอย่างเร็วสามวันสามคืนถึงจะเดินทางมาถึง แต่นี่มันแค่คืนเดียวที่นางไปถึงช้า อ๋องฮ่าวซวนก็ตามขบวนของนางพบแล้ว ยิ่งรู้แบบนี้การคิดหนีจึงเป็นวิธีที่โง่มาก สตรีที่หนีเขาเมื่อมีโอกาสเช่นนั้นสมควรแล้วที่ต้องตาย พวกนางเองก็คงรู้ถึงเกมล่าของอ๋องคนนี้ แต่ก็ยังยอมเล่นตามความตั้งใจของเขา คงคิดว่าจะไปได้รอดในป่ารกทึบที่ผู้ล่าเชี่ยวชำนาญเส้นทางอย่างทะลุปรุโปร่งกระมัง นางเหล่านั้นไม่ใช่แค่โง่ แต่ต้องขาดความเฉลียวด้วย แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะไปโทษสตรีที่เป็นเหยื่อไม่ได้หรอก เพราะคนบัดซบสมควรตายก็คืออ๋องฮ่าวซวนที่กำลังยิ้มอยู่ตรงหน้านางตอนนี้ต่างหาก เซี่ยนฮวาสะบัดหน้าออกจากมือใหญ่ก่อนพยายามมุ่งความสนใจไปที่ขนมแทน นางซื้อเยอะขนาดนี้ ก็คิดไว้ว่าจะเผื่อหลิงด้วย เคี้ยวแก้เบื่อไประหว่างเดินทาง แต่ดูสิบุรุษที่มีกระเพาะราวกับหลุมดำคนนี้ยังไม่ยอมหยุดกินอีก เอ๊ะ นั่นมันของโปรดของข้าเชียวนะ ตากลมสวยเห็นของโปรดชิ้นสุดท้ายกำลังถูกส่งเข้าไปในปากของฮ่าวซวน นางรีบชิงคว้ามันมาใส่ปากตนเองแล้วรีบยกน้ำชาดื่มตามหน้าตาเฉย ไม่รักษากิริยาของคุณหนูสกุลใหญ่เลยสักนิด อ๋องฮ่าวซวนได้แต่ยกยิ้มไม่มีคำต่อว่าใดๆ เขาทำแค่ยกชาขึ้นจิบ ต้องยอมรับว่าหากเป็นคนอื่นเขาคงเอาคนที่กล้าไปเป็นหนึ่งในของเล่นสนุกแล้ว แต่ต้องยอมให้กลิ่นกายหอมจากตัวนางที่ช่วยผ่อนคลายให้แก่เขาเป็นอย่างมาก ชนิดที่ว่าน้ำมันระเหยราคาแพงที่ส่งมาจากต่างแดน มีสรรพคุณดีเลิศยังไม่อาจเทียบได้ และจากที่ได้สนทนาพูดคุย ทองอำพันเหล่านั้นที่ยอมเสียไปจะต้องคุ้มค่าราคาเป็นแน่ ท่านอ๋องแสยะยิ้มร้ายจากที่เคยคิดจะนำนางไปขายต่อในอารยประเทศ บัดนี้เขาอยากเก็บนางเอาไว้เอง มากกว่า รออีกสักสองสามปีชุนเซี่ยน หรือก็คือชุนเหมยหลินผู้นี้คงแสดงอะไรสนุกสนุกให้แก่เขาได้บันเทิงใจ ฝ่ายเด็กสาวเมื่อเห็นว่าบุรุษรุ่นราวคราวอาหยุดกินขนมสงบปากคำ วางท่าทีให้สมกับเป็นผู้ใหญ่ที่ใครๆต่างยำเกรง ซ้ำยังตีสีหน้าได้เหมาะสมกับตำแหน่งอ๋อง นางจึงเริ่มผ่อนคลายและแสดงกิริยาให้เรียบร้อย แม้คนตรงหน้าจะเป็นปีศาจชั่วช้าหากแต่ตำแหน่งของเขานั้นไม่เป็นรองใคร ในเวลานี้อีกหนึ่งปีกว่าจะถึงฤกษ์ราชาภิเษกของจักรพรรดิองค์ต่อไป นางจะต้องทำตัวให้ดีและพยายามเอาอกเอาใจ แต่ต้องไม่น่าเบื่อ ไม่เช่นนั้นนางคงจะประสบชะตากรรมเฉกเช่นสตรีคนอื่นก่อนหน้านี้ เซี่ยนวายิ้มแย้มชวนคุยเรื่องที่นางรู้และสนใจไปตลอดทาง แม้ว่าบางเรื่องบางเหตุการณ์นางจะรู้ดีอยู่แล้ว แต่ด้วยมารยาสตรี ที่ควรมี ก็ต้องวางตนให้โง่เขลาเบาปัญญาบ้าง เพื่อให้เป็นที่น่าเอ็นดูส่งเสริม อยู่ต่อหน้าคนมีศักดิ์ตนเป็นผู้น้อยยิ่งต้องถ่อมตัว ในเวลานี้นางมีเพียงตัวคนเดียว แล้วยิ่งต้องรู้จักวางตัวให้ผู้อื่นรักใคร่เอ็นดู ไม่มากไปไม่น้อยไป คงจะพอให้นางอยู่รอดไปได้ กระทั่งร่างกายฟื้นฟู กำลังแม้จะฝึกยุทธอีกไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ขอให้กลับมาแข็งแรงดังเดิมก็นับว่าดีมากแล้ว เวลาหยุดพักขบวนเซี่ยนฮวาใช้เวลาอยู่กับเด็กรับใช้ของตน และแบ่งปันขนมอร่อยให้หลิงที่มีอายุเท่ากันกับนาง ยามนี้ก็เปรียบได้กับเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขคนหนึ่ง เพราะเซี่ยนฮวาถูกขายมาแล้ว อ๋องฮ่าวซวนก็ยังมิได้ชัดเจนต่อตำแหน่งที่จะให้เด็กสาวเป็น เซี่ยนฮวาอาจถูกให้เป็นทาสก็ได้ แต่กระนั้นหลิงก็ยังยืนยันที่จะติดตามนางไปทุกที่ เวลานี้ต่างคนต่างต้องพลัดพรากต่างถิ่น จึงหยิบยื่นน้ำใจให้กันมากกว่าการเป็นนายกับบ่าว อ๋องฮ่าวซวนกำลังรับรายงานจากหน่วยข่าวของตน อยู่มุมหนึ่งซึ่งปลอดภัยจากสายตาบ่าวไพร่และเด็กสาวสกุลชุน แม้จะงดเข้าวังหลวงและออกว่าราชการแล้ว หากแต่ทุกความเป็นไปของวังและราษฎรยังคงอยู่ในการปกครองของเขา ท่านอ๋องปล่อยให้รัชทายาทได้ออกว่าราชการและปฏิบัติงานของจักรพรรดิด้วยตนเอง โดยเขาจะคอยดูแลอยู่ห่างๆ กระทั่งถึงวันราชาภิเษกอ๋องฮ่าวซวนก็จะวางมือจากวังหลวงและให้ความสำคัญกับหัวเมืองเหนืออย่างเต็มที่ ไม่ได้กลับไปครึ่งปี จวนเบิกฟ้าคงสวยงามมีชีวิตชีวากว่าตอนที่เขาอยู่เป็นแน่ เพราะการเล่นสนุกของเขาทำให้บ่าวไพร่กลัวกันหัวหด ทุกครั้งที่กลับจวนมันจึงดูคล้ายจวนร้างที่สะอาดสะอ้าน ก็แล้วอย่างไร ใครใช้ให้คนอย่างข้าเกิดมาเป็นอ๋องมีอำนาจใหญ่ในมือเล่า ฮ่าวซวนคิดขณะหูก็รับฟังข่าวที่แต่ละคนผลัดกันเข้ามารายงาน พลันมีข่าวหนึ่งสะดุดหูของเขา ใบหน้าเข้มขรึมดุดันปราดมองหัวหน้าหน่วยเงาของตนและตั้งใจฟังข้อความโดยละเอียด ร่างสูงสง่าเงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนเผยยิ้มร้ายเฉกเช่นที่เคยทำ แต่มันกลับไม่เคยสร้างความคุ้นชินให้แก่หัวหน้าหน่วยเงาที่ติดตามรับใช้มาหลายปีดีดักคนนี้เลยสักนิด ยิ้มเย็นเยียบน่าขนพองสยองเช่นนี้หากปรากฏขึ้นเมื่อใดโศกนาฏกรรมย่อมจะเกิดขึ้นอีกไม่ช้า กระทั่งปากอยากเอ่ยบัญชาออกมาด้วยรอยยิ้มร่างของผู้รับใช้ผู้ภักดีก็หายวับไป ในใจของผู้อยู่ใต้บัญชานั้นเต้นไม่เป็นจังหวะ เหตุใดนายของเขาจึงไม่เคลื่อนไหว จะอย่างไรก็ตามคนที่เผยยิ้มชั่วช้าออกมาแล้วจะต้องมีแผนในใจอยู่แน่ หน่วยข่าวรายงานครบจบแล้วฮ่าวซวนสั่งเคลื่อนขบวนและจะไม่หยุดพักอีกจนกว่าจะถึงจุดที่เหมาะสมสำหรับใช้ค้างแรม เขาต้องการไปถึงจวนเร็วๆ เพราะนึกอะไรสนุกๆขึ้นมาได้ และการปล่อยให้ทายาทของเจ้าสำนักหมื่นบุปผารอนแรมในป่านานๆคงจะไม่ดีสักเท่าไหร่ เฒ่าชุนหยางกว่างเคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ยังคงไม่ถอดเขี้ยวเล็บง่ายๆ ซ้ำยังมีฝีมือแสดงตบตาได้เหนือชั้นขึ้นกว่าแต่ก่อน <laughs> ดวงตาสีนิลกาฬวาววับจนเด็กสาวที่นั่งอยู่ตรงข้ามขนลุกตวัดสายตามองอย่างระแวดระวัง หากแต่นางก็ได้รับสีหน้าติดตลกของบุรุษหน้าตายกลับมาแทน อ๋องฮ่าวซวนช่างน่าตายนัก
ขอขอบพระคุณที่รับฟังจนจบ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ